สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุลกัน มาเบิ้งน้องแมวค่ะพี่น้อง ดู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  นั่งอยู่ข้างๆหน้าต่างดูเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆ เห็นเพื่อนบ้านไหมลูกเขามีสีอะไรบ้าง เพื่อนบ้านมีสีอะไรบ้างคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่ทองเทาก็อยากดูด้วย น่ารักจังเลยค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้อง โอ้ หน้าต่างบานเดียว กี่ตัวล่ะลูก หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่ห้าโอ้ หน้าต่างบานเดียวห้าตัวเลยเหรอลูก นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อยู่ในห้องทำงานของคุณแม่นะ มาส่องหน้าต่างอยู่ข้างๆนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันมาเบิ้งน้องแมวด้วยค่ะเออ ดูค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากที่สุดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ